เขาอยู่
อือหืออันนี้คือเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
น่าจะเสร็จแล้วค่ะ
เย้
อืมอย่างนี้ใช่ไหม่
นี เป็นไข่แล้วนะคะ
ใช่ไข่หรือเปล่าก็ไม่รู้ด้ว่ย
นี ก็คือหุ่นยนต์พับได้ อันไหนกลางออกมาสิกลางออกมาใหม่
เป็นอย่างนี้แล้วก็ค่อยๆเอาขาออกมาอย่างนี้
ใช่
แล้วก็
เอาหัวออกมา
ส่วน ส่วนหัวก็จะอย่างนี้ นี่
อ๋อ
โอ้ หัวหมุนร้อย ร้อยยี่สิบองศา โอ้
โอ้โหได้เหรอ
โอ้ น่า
เนาะโอเค
เสร็จแล้ว สิ่งที่ผมชอบที่สุดก็คือ นี่ถุงมือธานอส
อ้าวแล้วเวลาธานอสเขาทำธานอสเขาทำยังไง
ไฟแล้วทำท่านี้เปิดเปิดเปิดไฟ
แบบในหนัง
ว่าง หายไปทั้งโลก
ยืนด้วยยืนด้วยยืนด้วยทำท่าขึงขัง
ช่อง หายไปทั้งโลก สัตว์ก็ หายไปด้วย